สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเบียร์อีกเช่นเคยนะครับเบียร์สมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสองโคราชเนาะแล้ววันนี้เราก็มาปล่อยรถทำมาหากินกันหนึ่งคัน วันนี้เบียร์อยู่กับคุณพี่อะไรครับ
คุณจรครับผม
คุณจรโอเคครับ คุณพี่ วันนี้ซื้อในนามนิติบุคคลเนาะในนามนิติบุคคล คุณพี่ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
โซลาร์เซลล์ครับผม
อะไรนะครับพี่พูดดังๆ
โซลาร์เซลล์ครับโซลาร์สอบโซลาร์
โซลาร์เซลล์คุณพี่เขาทำบริษัทเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับถ้าสนใจติดต่อคุณพี่เขาได้นะครับพี่ทำเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์
ครับผม ครับผม
เนาะวันนี้มาซื้อรถกับทางร้านเรา เป็นรถตอนเดียวพร้อมตู้ ทึบเนาะ
ครับผม
เอาไปใช้งานเกี่ยวกับทางด้านโซลาร์เซลล์คุณพี่ส่งออกหรือว่ายังไงครับ
ทั้งส่งแล้วก็ติดตั้งครับ
พร้อมทั้งส่งและติดตั้งเนาะ
ครับผม
ครับแล้วก็การบริการของทางไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างพี่
ก็โอเคครับรวดเร็ว
รวดเร็วไหม ครับ วันนี้รถสวยถูกใจไหมครับ
สวยครับถูกใจครับ
ครับ การบริการของทางร้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับดีมาก
ถ้าสัก10คะแนนพี่ให้กี่คะแนนนะเต็ม 10ให้เต็ม10เลย
เต็ม10เลยครับ ครับผม
โอเคครับวันนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถไม่ว่าจะซื้อในนามบุคคลหรือนิติบุคคลทางร้านเรารับจบพร้อมดันทุกเคสนะครับถ้าใครสนใจรถยนต์มือสองสภาพดีๆไม่ว่าจะเอาไปใช้งานประเภทไหนทักมาที่ทางเพจร้านเราได้เลยหรือจะโทรมาที่เบอร์ 0635257577 นะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเบียร์กับคุณพี่จอน ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ